ลมดีจริงๆเลยนะ <laughs> แต่ขยับหน่อยก็จะดีเนาะ อากาศเย็นลมดีจังเลย <laughs> เจริญธรรม สำนึกดีพี่น้องทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่าน สู่สภาประชาชนชมัยมรุเชษฐ์นะ เรามาติดอาวุธทางปัญญา นะเพื่อปราบสิ่งเลวร้ายสร้างสิ่งดีงาม เพื่อประโยชน์สุขของทุกๆชีวิตนะ อ่าอันนี้ได้ใช้ได้แล้วนะแต่ตัวนี้นี่เขานั่นนะนะช่วยปรับตัวนี้หน่อย <laughs> พัดลมตัวนี้เขาแรงไปหน่อยด้านซ้ายพัดลมด้านนี้โอเคแล้ว ด้านนี้เขาตรงไปหน่อยถ้าอากาศร้อนๆมันจะพอดีเลยนะ <laughs> ตอนนี้อากาศเย็นอ่ะพอดีแล้วพอดีแล้ว ได้แล้วได้แล้ว อ่ะมามาพูดคุยกัน นะ มาเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์นะมาเล่าสู่กันฟังนะ ปัญหาต่างๆนะที่เกิดขึ้นใน สังคมประเทศชาตินั้น พระพุทธเจ้าก็ยืนยันว่าเป็นเพราะว่า นะ เป็นเพราะว่านักการเมืองนี่แหละ นะ มีกิเลส ปัญหาต่างๆนั้น นะส่วนใหญ่ปัญหาหลักเลยนะ ถ้าสังคมประเทศชาติใดที่มีปัญหา มากๆเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่า ต้นเหตุของปัญหาหลักเลยในธรรมิกสูตรนะ นะ มันเกิดจากนักการเมืองไม่มีศีลไม่มีธรรม นะปัญหาก็จะเยอะ เพราะว่างานการเมืองเนี่ยคืองานที่มีผลมากที่สุด ต่อ ทุกๆชีวิต งานการเมืองเป็นงานที่มีผลมากที่สุดต่อทุกชีวิต มีผลกระทบมากที่สุด ถ้างานการเมืองที่ดีก็จะเกิดผลดีได้มากที่สุด งานการเมืองที่ไม่ดีก็จะเกิดผลไม่ดีได้มากที่สุด นี่เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสในธรรมิกสูตร ทีนี้งานการเมืองจริงๆแล้วเนี่ยก็มีสองแบบ แบบหนึ่งเรียกว่าแบบโลกียะ อีกแบบหนึ่งเรียกว่าแบบโลกุตระ แบบโลกียะเนี่ย เป็นแบบที่ โลกีก็คือโลกกิเลส โลกีนี่คือโลกของกิเลส งานการเมืองที่เป็น ที่เต็มไปด้วยกิเลส งานการเมืองที่เต็มไปด้วยกิเลสโลภโกรธหลง มีกิเลสโลภโกรธหลง ในสุขเลวทุกข์เลว มากเท่าใดเท่าใด ก็จะสร้างปัญหาให้กับสังคมมากเท่านั้นเท่านั้น งานการเมืองโลกียะจะเป็นงานการเมืองที่ไม่สามารถแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้ และถึงที่สุดความเดือดร้อนก็จะกลับมาหานักการเมืองเอง สรุปแล้วงานการเมืองโลกียะเนี่ย แก้ปัญหาความเดือดร้อนของตัวเองและ ผู้อื่นไม่ได้ แต่จะสร้าง ปัญหาสร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่นให้มากขึ้นมากขึ้นเท่านั้น ในสังคมโลกส่วนใหญ่ ในสังคมโลกส่วนใหญ่เราจึงเห็นความเดือดร้อนมากมายของประชาชน นานในบ้านในเมือง และถึงที่สุดแล้วความเดือดร้อนก็กลับมาเดือดร้อนนักการเมืองเองในที่สุด เพราะว่าเขา เป็นนักการเมืองโลกียะเขาอยู่ใน แวดวงอยู่ในอิทธิพล อยู่ในวัฏฏะสงสาร ของการเมืองโลกียะ ตราบใดที่การเมืองยังเป็นโลกียะอยู่ ตราบนั้น ก็ไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในที่สุดแม้แต่ความเดือดร้อนของตัวเองได้ในที่สุด เราจะสังเกตได้ที่เนปาลน่ะ นักการเมืองเป็นนักการเมืองโลกียะ นะเต็มไปด้วยกิเลสโลภโกรธหลงเห็นแก่ตัวจัดจ้าน นะกอบโกยผลประโยชน์เข้าส่วนตัวจนประชาชนเดือดร้อนหนักหนาสาหัส เสร็จแล้วเป็นไงประชาชนก็เดือดร้อนขาดแคลนหนักหนาสาหัส สุดท้ายวิบากกรรมก็ไปถึงนักการเมือง เห็นไหมประชาชนก็ลุกขึ้นมาประท้วง นะแล้วก็ไป ทำร้ายทำลายนักการเมือง เห็นไหมวิบากร้ายของนักการเมืองนั้นสุดท้ายมันก็มาถึงตัวนักการเมืองเอง ทำร้ายทำลายนักการเมือง แล้ว โอ้ไปแย่งชิงทรัพย์สมบัติจากนักการเมืองอย่างนี้เป็นต้น เพราะว่าประชาชนเขาเองก็จมอยู่ในโลกียะเหมือนกันคือนักการเมืองก็เป็นนักการเมืองโลกียะประชาชนก็โลกียะคือนักการเมืองก็โลภ นะก็โลภก็โกรธเหมือนกัน ก็โลภก็โกรธโอ้โหพอมีคนมาประท้วงโกรธก็ทำร้ายประชาชนเลยประชาชนก็โลภก็โกรธเหมือนกันก็ทำร้ายนักการเมืองเลยโลภโกรธเหมือนกันแล้วก็แย่งชิงทรัพย์สมบัติจากนักการเมืองเห็นไหมมัน คือแต่ละฝ่ายก็เต็มไปด้วยเต็มไปด้วยโลกียะคือโลกของกิเลสในจิตวิญญาณ โลกก็คือสภาพ สภาพของกิเลสในจิตวิญญาณ ไม่ได้มี ไม่ได้มีไม่ได้รู้จักการเมืองโลกุตระ มันจะจมอยู่อย่างนี้ด้วยกันทั้งหมด อาจารย์อธิบายการเมืองโลกียะนี้ก่อนแล้วก็จะเจาะลึกไปถึงการเมืองโลกุตระที่พ่อครูสำนักโพธิรักษ์ได้กล่าวเอาไว้ ว่าการเมืองโลกุตระนั่นแหละที่จะแก้ปัญหาของความเดือดร้อนของประชาชนได้อย่างแท้จริง และก็เป็นประโยชน์ทั้งประชาชนทั้งตัวนักการเมืองเองในที่สุดนะจะเป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านในที่สุดแต่เรามาพูดถึงทางตันของการเมืองโลกียะกันก่อนว่ามันจะตันกันยังไง เนปาลนี่ชัดเจนมากเลยเป็นทางตันจริงๆเลย โอ้โหเดือดร้อนกันทั้งหมดเลยเดือดร้อนกันทั้งหมดเลย เริ่มต้นจากนักการเมืองเห็นแก่ตัวก่อน อ่านักการเมืองเห็นแก่ตัวก่อน โอ้ อ่ากอบโกยทรัพยากร อ่า เข้าส่วนตัวเองผลประโยชน์ต่างๆเข้าส่วนตัวเองประชาชนเดือดร้อนหนักก่อน นะพอตัวเองนักการเมืองกอบโกยเข้ามาประชาชนเดือดร้อนหนักก่อน พอประชาชนเดือดร้อนหนักก็ รวมพลังกัน นะ ทำร้ายทำลายนักการเมือง แล้วก็ นะ ก็แย่งชิงเอาทรัพย์สมบัติจากนักการเมือง แล้วก็เผาบ้านเผาเมืองไม่รู้จบไม่รู้สิ้น ปัญหาของ บ้านของเมืองจริงๆแล้วนี่นะ เกิดจากนักการเมืองโลกียะนี่แหละเขา ไม่รู้จักประชาธิปไตยที่แท้จริง เขาไม่ได้รู้จักประชาธิปไตยที่แท้จริงนะ แล้วเขาก็ไม่ได้ให้ความรู้ประชาธิปไตยที่แท้จริงนะให้กับตัวเองหรือว่าให้กับประชาชนเพราะเขาไม่รู้ เขาไม่รู้จริงๆเขาไม่รู้จัก โลกุตระเขาไม่รู้จักอีกแบบหนึ่งเขาไม่รู้จักประชาธิปไตยแท้ๆจริงๆแล้ว การเมืองโลกียะนี่คือประชาธิปไตยลวงโลก ประชาธิปไตยลวงโลกไอ้พูดว่าประชาธิปไตยธิปไตยประชาธิปไตยหลอกลวง ประชาธิปไตยลวงโลกมันไม่ใช่ของจริงมันเป็นของปลอมเป็นของเทียมไม่ใช่ของแท้ ทำไมจึงว่าเป็นของเทียม เพราะว่าเขา สู้อำนาจความโลภความโกรธของตัวเองไม่ได้ ความโลภความโกรธครอบงำตัวเขา และพระพุทธเจ้าก็ตรัสว่าถ้าใครถูกกิเลสโลภโกรธครอบงำนี่นะ จะไม่สามารถ พาคนอื่นออกจากกิเลสโลภโกรธหลงได้นะถ้าตัวเองถูกกิเลสครอบงำเนี่ยกิเลสโลภโกรธหลงครอบงำจะไม่สามารถพาคนอื่นนั้น พ้นจากกิเลสโลภโกรธหลงนะ ก็ตัวเองก็ยังไม่รอดอยู่เลยนะแล้วมันจะไปพาใครรอดพระเจ้าว่างั้นไม่ได้ท่านตรัสเอาไว้เลยว่า ไม่ได้ไม่มีทางเลยไม่ใช่ฐานะที่จะเป็นไปได้เลย เมื่อมันเป็นอย่างนี้ไม่ได้พี่น้องฟังดูนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อนักการเมืองเต็มไปด้วยความโลภโกรธหลงเป็นนักการเมืองโลกียะที่ถูกกิเลสโลภโกรธหลงครอบงำ และเขาก็พาตัวเองออกจากกิเลสโลภโกรธหลงไม่ได้ เขาเป็นทาสอยู่ แล้วเขาจะไปพาประชาชนออกจากโลภโกรธหลงได้ไงก็ไม่ได้ พอ ต่างคนต่างออกจากโลภโกรธหลงไม่ได้มันจะเกิดอะไรขึ้นทีนี้ โลภแปลว่าอะไรโลภแปลว่าอยากได้มากเกินความจำเป็น อยากได้มากเกินกว่าความจำเป็นของชีวิต แต่ถ้าคนที่ อยากได้เท่าที่จำเป็นเท่าที่ชีวิตจำเป็นต้องกินต้องใช้เนี่ยไม่ถือว่าโลภนะ อันนี้ถือว่าเป็นคนที่รู้จักความพอเหมาะพอดีนะเป็นคนที่มีปัญญามีความดีนะ ขยันทำมาหากินแล้วไม่ได้โลภอยากได้เกินกว่าเกินกว่าที่จำเป็นของชีวิต นะอันนี้เป็นคนขยันเป็นคนดีเป็นคนไม่โลภ คนที่ไม่ได้อยากได้เกินความจำเป็นของชีวิตเนี่ยคนที่ขยันทำมาหากินเต็มที่อ้าวกินน้อยใช้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นประโยชน์ที่สุดเก็บไว้เท่าที่ไม่ฝืดเคืองเท่านั้นแล้วก็รู้จักแบ่งปันกันเกื้อกูลกันช่วยเหลือกัน อันนี้ไม่ได้เรียกว่าคนโลภอันนี้คนไม่โลภและเป็นคนมีน้ำใจ อันนี้คนไม่โลภนะคนขยันคนประหยัดคนมีน้ำใจคนมีธรรมะ แบบนี้เป็นคนมีธรรมะเป็นคนดีที่ควรสรรเสริญ ถ้าโลกอยู่แบบนี้นะ ถ้าโลกอยู่แบบนี้ขยันทำมาหากินเต็มที่เท่าที่ทำได้เอากินใช้อย่างประโยชน์สูงประหยัดสุด นะกินใช้น้อยที่สุดเท่าที่เป็นประโยชน์ที่สุดเก็บไว้น้อยที่สุดเท่าที่ไม่ฝืดเคืองอ้าวที่เหลือเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันพี่น้องว่าโลกอยู่เย็นเป็นสุขไหม อยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้อยู่เย็นเป็นสุขแบบนี้เขาเรียกว่ามีธรรมะมีการพึ่งตนมีการแบ่งปัน นะเป็นคนดีที่มีน้ำใจแบบนี้ไม่เรียกว่าโลภนะอันนี้ไม่เรียกว่าโลภแต่คนโลภเป็นไง มีทั้งขยันก็มีขี้เกียจก็มีไอ้คนโลภอ่ะ ขยันก็มีขี้เกียจก็มีแต่มันอยากได้มากๆเกินความจำเป็นน่ะของชีวิตน่ะ เขาอยากได้มากเกินแล้วอยากได้ไม่มีวันสิ้นสุดเลย นะอยากได้เกินกินเกินใช้อ่ะชีวิตน่ะมันโอ้โหกอบโกยเข้ามาเกินกินเกินใช้อ่ะอย่างนี้เป็นต้นนะเขากอบโกยเข้ามาเพื่อส่วนตัวเกินกินเกินใช้ เกินกินเกินใช้ก็ไม่รู้จักแบ่งใครแต่มีความสุขนะที่ได้เอามามากๆแต่จะสุขแป๊บเดียวแล้วก็หมดไปนะมันไม่มีจริงอ่ะสุขนั้นไม่มีจริงแต่จะทุกข์ใจที่ไม่ได้สมใจอยาก แล้วจะอยากได้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแล้วทุกข์ใจที่ไม่ได้สมใจอยากจะสุขใจที่ได้สมใจอยากโดยเฉพาะได้มากๆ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 เกินความจำเป็นของชีวิต มีไหมคนพันนี้มีไหม คนที่อยากได้มากๆมากๆเลยไม่ไม่รู้จบไม่รู้สิ้นมีไหมมีจริงนะอย่าคิดว่าไม่มีจริงนะใช่ไหมมันมีจริงคนอยากได้มากๆมากๆมากๆเกินความจำเป็นก็ยังอยากได้อยู่งั้นน่ะ แล้ว เป็นไงคนลักษณะนี้ไม่รู้จักพอคนลักษณะนี้เขาจะไม่รู้จักพอนะเขาได้มาเขาก็สุขแวบหนึ่งหมดไปไม่สุขแล้วนะทีนี้อยากได้มากกว่านั้นจึงจะสุขนะอยากได้มากกว่านั้นจึงจะสุขไปเรื่อยๆเลย คำถามมีอยู่ว่า คนที่มีลักษณะอย่างนี้เนี่ย นะเขาจะเขาโลภมากๆเนี่ยเขาจะซื่อสัตย์ต่อคนอื่นไหม ไม่หรอกพวกนี้จะไม่ซื่อสัตย์นะพวกนี้จะกอบโกยมากๆจะกอบโกยจะแย่งชิงจะไม่ซื่อสัตย์ ถึงที่สุดแล้วเวลาโลภมากๆมากๆจะคดโกง สรุปแล้วถ้าอ้าวถ้านักการเมืองโลภมากๆฟังดีๆนะถ้านักการเมืองโลภมากๆเขาก็จะกอบโกยเข้าส่วนตัวเขามากๆใช่ไหม กอบโกยเข้าส่วนตัวเขามากๆมากๆมากๆใครจะขาดแคลน ประชาชนก็ขาดแคลนใช่ไหมก็เดือดร้อน ตกลงแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้ไหม ไม่ได้ ให้พวกขี้โลภมาแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนนี่นะ ฮะวันไหนจะแก้ได้ วันไหน ไม่มีวันเลยใช่ไหมไม่มีวันเลยที่จะแก้ได้เขาก็จะกอบโกยเข้าส่วนตัวเขามากๆมากๆมากๆ เพราะฉะนั้นเขาไม่มีวันแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้เขาจะแย่งชิงมีชั้นเชิงมีวิธีการเพื่อให้ตัวเองได้มากได้มากได้มาก เกินความจำเป็นของชีวิต ทีนี้ เขาก็ไม่มีปัญญาด้วยนะในการสอนประชาชนเนี่ย ให้ ให้ลดความโลภเพราะตัวเขาเองก็โลภ มันก็เป็นแรงเหนี่ยวนำสมมติประชาชนที่ยังมีความโลภอยู่นะเขาก็ไม่มีปัญญาสอนให้ประชาชนลดความโลภ ประชาชนเป็นไงประชาชนทุกภาคส่วนแบบไหนก็แล้วแต่ละ นะก็เต็มไปด้วยความโลภแล้วเขาก็เติมความโลภให้แก่กันและกันใช่ไหมใครก็อยากได้อยากได้อยากได้นะเห็นไหมล่ะที่ว่าที่เนปาลเนี่ยนักการเมืองก็มีเยอะลูกหลานนักการเมืองญาติพี่น้องนักการเมืองก็ได้เยอะเนาะได้เยอะเป็นไงโชว์ใช่ไหมว่าตัวเองได้อะไรบ้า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 งใช่ไหมแต่คนอื่นก็ไม่ได้อ่ะใช่ไหมแต่เขาก็มีความโลภเหมือนกันใช่ไหมเขาก็อยากได้อยากได้อยากได้อ่ะพอเขาอยากได้มากๆเขาทำไงเขาก็แย่งชิงเลยใช่ไหมเขาก็ทำไม่ดีเลยแย่งชิง สรุปแล้วไม่ว่าจะเป็นนักการเมืองหรือประชาชนที่มีความโลภอยากได้เกินความจำเป็นของชีวิต เขาจะแย่งชิงกันไหม แย่งชิงกันประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ จะแย่งชิงกันอาการพวกนี้มันมีจริงนะอาการโลภมันมีจริงก็จะเกิดการแย่งชิงกัน แย่งชิงกันข่มเหงกันคดโกงกันแย่งชิงข่มเหงกันละกัน อ้าว แล้วปัญหาในสังคมมันจะหมดไหม ไม่หมดมันจะเดือดร้อนไปเรื่อยเลยแล้วใครเก่งกว่าก็จะกอบโกยได้มากกว่าในชั้นแรกใช่ไหมในตอนแรกเช่น นักการเมืองเขามีอำนาจใช่ไหมมีองค์ประกอบเขากอบโกยได้มากกว่าไม่มีสิทธิที่จะ หาวิธีเอาเข้าตัวเองได้มากกว่าใช่ไหมเขาก็จะรวยกว่าในชั้นแรก แต่เมื่อถึงที่สุดแล้วเขาจะอยู่รอดไหมไม่รอดหรอกเพราะคนอื่นเขาก็โลภเหมือนกันใช่ไหมแล้วเขาขาดแคลนอ่ะก็นักการเมืองกอบโกยมาใส่ตัวเองเยอะๆแล้วคนอื่นเขาขาดแคลนเป็นไงเขาก็แย่งคืนเท่านั้นเองใช่ไหมเขาก็มาทำร้ายนักการเมืองแล้วก็แย่งชิงทรัพย์สมบัตินั้น ตกลง มีความสุขไหม ไม่มีบ้านเมืองจะไม่มีความสุขเลยนะถ้าแต่ละชีวิตเต็มไปด้วยความโลภไม่มีใครมีความสุขนี่คือการเมืองโลกียะ แล้วพอไม่ได้สมใจอยากก็จะโกรธ พอไม่ได้สมโลภไปแล้ว ไม่ได้สมโลภอ่ะใช่ไหมใครที่ไม่ได้ก็จะโกรธใช่ไหมโกรธโกรธจะทำดีหรือไม่ดีต่อกัน ทำไม่ดี ตกลงมีความสุขไหม ไม่มี ไม่มี การบริหารบ้านเมืองที่เอาความโลภมาล่อเนี่ยนะนักการเมืองก็โลภอ้าวประชาชนก็โลภ นะไม่ได้สมโลภก็โกรธนี่แหละคือความหลง หลงทำแบบนี้แหละก็หลงสร้างความโลภความโกรธใส่จิตวิญญาณตัวเองให้มากๆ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 เนี่ย มันจะเต็มไปด้วยความเดือดร้อน มันจะเต็มไปด้วยการแย่งชิงกันโอ้โห เบียดเบียนกันข่มเหงกันคดโกงกันแล้วพอไม่ได้สมใจอยากก็จะทำไม่ดีต่อกัน มีแบบนี้มากๆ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 ความเดือดร้อนจะหนักหนาสาหัสเลย ความเดือดร้อนจะหนักหนาสาหัสหาความอยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้ไม่ว่าคนรวยคนจนโอ้โหสยองด้วยกันทั้งนั้น ทุกข์ทรมานด้วยกันทั้งนั้นไม่มีใครไว้ใจใครได้เลยนะ นี่ถ้าบ้านเมืองไหนนะไม่มีธรรมะแท้ๆที่ลดโลภโกรธหลงได้นะ ไม่มีธรรมะแท้ๆที่ลดโลภโกรธหลงได้นะบ้านเมืองจะความโลภโกรธหลงจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้น สุดท้ายแล้วเข้าสู่กลียุค ก็จะเข้าสู่กลียุคก็คือ ฆ่ากันเจ็ดวันเจ็ดคืนเลือดนองท้องช้างเลยความเดือดร้อนจะมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจากนั้นไม่มีใครไว้ใจใครแล้วไม่มีใครไว้ใจใครแล้วมีแต่ โอ้โหเข็นฆ่าเบียดเบียนทำร้ายกันหนักหนาสาหัสเลย ชีวิตไม่ไม่มีทางอยู่เย็นเป็นสุขเลย นี่คือการเมืองโลกียะนี่ก็เล่าสู่ฟัง ว่ามันจะเป็นอย่างนี้ แล้วพระเจ้าก็ตรัสนะว่าใครมีกิเลสโลภโกรธหลงเนี่ยมันจะเป็นเหนี่ยวนำให้คนอื่นเป็นตามนะเป็นเหนี่ยวนำเหนี่ยวนำนะเหนี่ยวนำคนที่มีกิเลสด้วยกันน่ะคนที่ลดโลภโกรธหลงไม่ได้อะเหนี่ยวนำกันโอ้โหเปิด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 เลยเรียบร้อยเลย นะเจ๊งเลย เจ๊งเลยทีเนี้ยมันจะแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆสังเกตสิเวลาเขาประท้วงกันในประเทศไหนประเทศไหนเนี่ยส่วนใหญ่เริ่มต้นจากใครโลภมากๆก่อนนักการเมืองใช่ไหมโลภมากๆก่อนเอามากๆก่อนเอามากๆก่อน เสร็จแล้วประชาชนเดือดร้อนในขณะเดียวกันประชาชนก็ยังไม่ได้มีธรรมะมากพอเพราะว่านักการเมืองก็ไม่มีธรรมะก็ไม่ได้ถอดถ่ายทอดธรรมะ ลดโลภโกรธหลงให้ประชาชนตรงกันข้ามถ่ายทอดอธรรมคือเพิ่มโลภโกรธหลงให้ประชาชนเหมือนกันนั่นแหละ ก็จะเพิ่มเข้าไปทีนี้พอประชาชนเขาก็โลภโกรธหลงมันกันเป็นไงเขา โอ้โหเขาไปไม่รอดแล้วเขาแย่งชิงเลยเขาโกรธเขาทำลายเลยแล้วก็แย่งชิงเอาทรัพย์สมบัติเลย มันจะเป็นอยู่อย่างนี้แหละอื่นจากนี้ไม่มี นะ พี่น้องอยากให้บ้านเมืองเราเป็นอย่างนี้ไหมล่ะ อยากได้ไหม ไม่อยากได้เลย เอ้าไม่ทันสมัยเหมือนเขานะ ฮะ มันยังไม่ทันสมัยเหมือนเขานะ ถ้าไม่เพิ่มความโลภโกรธหลงน่ะมันไม่ทันสมัยเหมือนเขานะ เออเนี่ยโอ้ให้มีนักการเมืองขี้โกงมากๆแล้วเวลาประท้วงก็รุนแรงโอ้โห ตุยทั้งคู่ เดือดร้อนไปหมดเลยโอ้ทรัพย์สมบัติอะไรก็เสียหายไปหมดเลย เนี่ยถ้าไม่มีธรรมะแท้ๆนะชีวิตของคนนะไม่มีอื่นจากนี้หรอกดิ่งไปตรงนี้เท่านั้น ชีวิตสังคมจะดิ่งไปสู่ตรงนี้เท่านั้น คอยดูนะในโลกที่ไม่มีธรรมะแท้เนี่ยจะเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้นเลย แล้วเป็นอย่างรวดเร็วด้วยนะ เป็นอย่างรวดเร็วด้วยพระพุทธเจ้าตรัสว่าโอ้ยไม่มีธรรมะแท้นี่นะ แล้วเต็มไปด้วยความโลภจัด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 นี่นะจะดิ่งเข้าสู่กลียุคเร็วๆเลยแหละ ดิ่งเข้าสู่เร็วๆเลยนะเนี่ยคิดดูสิเขาประท้วงกันวันเดียวนะ ทำร้ายกันแล้ว รุนแรงทำร้ายกันแล้วเผากันแล้วแย่งชิงกันแล้วโอ้โห เขา ทั้งปล้นสะดมทั้งข่มขืนทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะที่เนปาลนะมันไม่ใช่ธรรมดานะประเทศอื่นๆก็เถอะ นะโอ้โห รุนแรงเลวร้ายนี่ก็เล่าสู่ฟังว่า ธรรมะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญ โลกุตตรธรรมเป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้า ชีวิตของคนไม่ฝึกปฏิบัติตนให้มีธรรมะแท้และไม่ช่วยกันถ่ายทอดธรรมะแท้เนี่ยให้แก่กันและกันนี่นะ ชีวิตหาความสุขไม่ได้ สังคมจะหาความสุขไม่ได้ คนมีธรรมะจะขี้เกียจไม่ได้นะ ต้องปฏิบัติที่ตนแล้วต้องขยันขยันสื่อสารขยันสื่อสารขยันสื่อสาร เพื่อเหนี่ยวนำให้คนนั้นมีปัญญา มีปัญญาลดโลภโกรธหลงด้วยความพอใจสุขใจ ให้คนขยันทำมาหากินให้คนรู้จักประหยัดกินประหยัดใช้ ให้คน เก็บไว้เท่าที่ไม่ฝืดเคืองให้คนมีน้ำใจเกื้อกูลกันช่วยเหลือกันทำด้วยใจที่เป็นสุขเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้งโลกจึงจะอยู่ได้ไม่ฉะนั้นโลกอยู่ไม่ได้ ชีวิตจะอยู่เย็นเป็นสุขไม่ได้ นะ แล้ว ไม่ว่าจะเป็น คอมมิวนิสต์หรือไม่ว่าจะเป็นประชาธิปไตย ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือประชาธิปไตยเนี่ย แต่ ไม่ว่าจะเป็นคอมมิวนิสต์หรือประชาธิปไตยนะถ้าไม่มีธรรมะนะ แก้ปัญหาไม่ได้ ถ้าลดโลภโกรธหลงไม่ได้แก้ปัญหาไม่ได้ เพราะแต่ละชีวิตเพิ่มโลภโกรธหลงเข้าไปสุดท้ายต้องแย่งชิงอยู่ดีนั่นแหละ แม้คอมมิวนิสต์จะพยายามมาเอานะมาทำ นารวมทำแบบสมบัติส่วนรวมนะคอมมิวนิสต์คอมมูนน่ะเป็นสังคมนะจะมีสมบัติส่วนรวมแต่ว่าฉันอยากได้มากกว่านั้นอยากได้มากกว่านั้นอยากได้มากกว่านั้นเป็นไง พอไม่ได้ก็ ทุกข์ใจไม่ชอบใจไม่พอใจใช่ไหมมันกดข่มไปเรื่อยสุดท้ายก็พัง ก็ ไม่เอาแบบนี้เพราะว่ากิเลสไม่ยอมก็ พังพินาศไปก็ทำไม่ดีต่อกันไม่เอาระบอบนี้ไม่เอาแม้ประชาธิปไตยก็เถอะ ประชาธิปไตยที่ไม่ลดกิเลสนี่นะ ประชาธิปไตยไม่ลดกิเลสประชาธิปไตยโลกียะเนี่ยเพิ่มความโลภโกรธหลงว่าเออทุกคนมีอิสระเสรีเอาใครทำมาหากินได้ก็ทำไปทำไปทำไป นะมีอิสระเสรีในการทำกินที่ไม่ผิดกฎหมาย แต่ เอาเอาเอาประเภทว่าพวกโลภมากๆมันก็ทำผิดกฎหมายอยู่ดีใช่ไหม หรือเอาไม่ได้ทำผิดกฎหมายอ่ะแต่โลภมากอ่ะฉันโลภมากฉันก็แย่งชิงคนอื่นแบบถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมก็หาวิธีกอบโกยใส่ตัวเองมากๆแย่งชิงคนอื่นมากๆต่างคนต่างแย่งชิงกัน อยู่เย็นเป็นสุขไหม ไม่ก็ไม่ได้อยู่เย็นเป็นสุขหรอก ต่อให้เป็นประชาธิปไตยสุดท้ายก็พังเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะเป็นคอมมิวนิสต์จะเป็นประชาธิปไตยนะแต่ไม่มีปัญญาทางธรรม ไม่มีปัญญาในการลดโลภโกรธหลงอย่างแท้จริงนี่นะลดโลภโกรธหลงด้วยใจที่เป็นสุขเนี่ยแล้วเพิ่มน้ำใจด้วยใจที่เป็นสุขเนี่ย ไม่รอด ไม่รอดสุดท้ายพินาศทั้งคู่ พินาศทั้งประชาธิปไตยพินาศทั้งคอมมิวนิสต์ เพราะฉะนั้น ประชาธิปไตยก็ตามคอมมิวนิสต์ก็ตามถ้าไม่มีธรรมะแท้ ที่ลดโลภโกรธหลงได้จริงเพิ่มความขยันได้จริงรู้จักตัดสิ่งที่เป็นโทษเป็นภัยได้จริงกินใช้อย่างประณีตประหยัดได้จริงแล้วมีน้ำใจแบ่งปันกันเกื้อกูลช่วยเหลือกันได้จริงนะ ถ้าไม่มีธรรมะแท้อันนี้นะ เป็น ประชาธิปไตยลวงโลกทั้งนั้นแหละเป็นคอมมิวนิสต์ลวงโลกทั้งนั้นแหละ ประชาธิปไตยก็ลวงโลกคอมมิวนิสต์ก็ลวงโลกถ้าไม่มีปัญญา ที่เข้าถึงธรรมะแท้ๆไม่ช่วยกันปฏิบัติธรรมให้ถูกตรงไม่ช่วยกันสื่อสารคุณค่าประโยชน์ของธรรมะแท้ๆนี้ออกไปนะ มันจะเป็นประชาธิปไตยลวงโลก